พบกับเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ครับ มื้อนี้ครับ พอดีปลามันขอนแหมพี่น้อง ว่าสิเอาไว้ไปเฮ็ดพันธุ์แหมครับ ปล่อยมันใหญ่ มันเลยบ่ใหญ่ครับ ใหญ่บ่ทัน ปีนี้ฝนแล้งหลาย ปีนี้บักแบนบ่มาครับ แต่ว่าวุ้นเส้นมาแทนครับ วุ้นเส้น ออกไป เดี๋ยวจะจับปลาแล้ว ตอนนี้กำลังท้องอยู่นะครับ โล ขึ้นไปเลย นั่น แล้วแม่นติดขี้ตมแล้วทีนั่น ขึ้นไปเลย ขึ้นไป แน่ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไป อีละบาเลนคอนอยู่ไหนวะ ก็รอกี่ฮะ เราขึ้นไปเร็ว ออกไป ออกไปเร็ว เส้นเลย ออกไป นั่น เห็นบ่ ติดขี้ตมมาได้นี่ ออกไป เนี่ย ติดขี้ตมตัวนี้ไหม ออกไปเลย เห็นแต่มันเถาะ มันลูกอยู่ ขึ้นไป บ่ต้องซอย ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ไป มานอนหยังอยู่นี่วะ ขึ้นไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไป จะติดขี้ตมด้วยนี่ ขึ้นไป สิลงมาหยัง บ่ต้องมาซอยจับดอก ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ย ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ท้องอยู่นี่ครับนี่ บุญเส้นกำลังท้องใกล้จะคลอดแล้วนะครับ ตอนนี้ท้องแก่แล้ว อยากลงมาซอยจับปลา ตานำ เห็นว่าบักแบนน้อยบ่อยู่ครับ บ่ต้องซอย บ่ต้องซอย เบิ่งได้ว่าพี่น้องมีปลาบ่หม่องนี่ ผมได้ไปปล่อยอยู่นาครับ นี่ ขึ้นได้บ่ล่ะบัดนี้ เนอะ ลงมาสิขึ้นได้บ่นั่น วู้ บ่ถึงสังขารเจ้าของเว้ย <coughs> โอ้ ลมหลายพี่น้อง ลมหลาย
ตาก็เอาน้ำในนั้นจุ่มปลาลงในนั่นก็ได้ตานะ ก็มันตก จุ่มลงในน้ำนั่นน่ะ
ปลาอยู่นี่ละพี่น้อง โอ้โห พูดอะ ออกด้วย โอ้ เส้นไม่ต้อง เวลาสารหนึ่งสอง อัพ เบิ่งเด้อพี่น้อง มาลุ้นกัน มีปลาจักโตเนาะอยู่นี่เนาะ ปลาผมปล่อยบักอย่างหลายเลยครับนี่ โอ้ แต่ว่าก็สิเหลือน้อยเหลือหลายปานใดก็บ่ฮู้เนาะ พุ้นน่ะ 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 ไปแล้ว เส้นเอ้ย เส้น เส้น ไม่ต้อง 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 เอาไว้นั่นแหละ แน่ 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 อู้ อยากซอยตาเว้ย อยากซอยตาแฮง อยากซอย อยากซอย ในท้องแฮงแต่หนักท้องอยู่ ยังอยากซอยอีกอยู่ โอ้ มันอีหลี โอ้ ลมพี่น้อง ลม ติดขี้ตม ไปบ่เป็นเลย ติดขี้ตม ต้องขังไว้ก่อน <laughs> หลายครับ หลาย มันคนหลาย ปลาหลายครับ นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา ว้า ปวดเอว โอ้ ปลาอยู่นี่เอง หลายครับ หลาย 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 นั่นแหละ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ ปีนี้ในน้ำกะบ่มีปลา ในนากะบ่มีข้าวครับ แล้งหลาย โอ้ย มันลมพี่น้อง มันลม เอ้ย อ่ะ มาอยู่ตรงปีเบิ่ง คือบ่นอ นี่นะ คืออะไรครับอันนี้ เอา มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ล่ะ ได้ยินเต้นดอกเต้นดองดีแท้ป่ะ นี่ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา หน่อยได้หลายสำใดนี่ เอ้ย เดี๋ยวนะพี่น้อง มีแต่ปลาเลยตัวนี้ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เห็นบ่ครับเห็นบ่ โอ้โหปวดเอวปวดเอว เลือกจับเลยครับอันนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ เดี๋ยวจะไปปล่อยไปเห็นแนว นี่ฮ่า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  ฮ่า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  น้ำขึ้นมาขึ้นว่ะ โอ้หลายปวดพี่น้องจักสิจับตัวไหนได้บ้าง นี่ ตัวไหนโดดขึ้นมาก่อนจับตัวนั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จับประคอกัน ปลาดุกจับทีหลังพี่น้อง พอได้ป่นอยู่พี่น้องพอได้ป่นอยู่นี่ พอได้ป่นอยู่ครับ เยอะๆเต้นขึ้นจับเลยครับ จับในน้ำมันจับยาก โอ้ตัวนี้บนมันสีส้ม นี่ครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาปลาไปปนเด้อ พอได้กินลำเพิ่นอยู่ดินี่ เห็นแต่ว่าหาปูหาปลาบ่เป็นก็ได้ โอ้ จับเท่าละสองคนเลยคุณ มาธรรมดาเลยครับ ดินมันแกนเสร็จแล้วมึงนี่ ดินทรายมันลงมา มีแต่ปลาค่อครับบ่อนี่ ปลาอย่างอื่นบ่ปานใด เพราะว่า ไอ้จริงๆแล้วเขาก็แยกอยู่ครับ แต่ว่าคนปล่อย บ่ได้แยกให้ นะครับ บ่ได้แยกให้ ปลาค่อกินปลาเข็งหมดครับ ไปปล่อยไว้นาครับ ไว้เฮ็ดแนวปีหน้าพี่น้อง เห็นได้บ่ครับ เห็นได้หลายแล้วเด้นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ เสียดายบักหมูบ่มาเลย บักหมูแบน หมูแบนบ่มา ฉันสิได้ลงมาจับบักยาง คักเลยครับนี่ พอได้กิน พอได้กินพี่น้อง พอได้เฮ็ดแนวอยู่ ดีบ่สูญพันธุ์ ที่ผมถูกละถึงไหน นี่ครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ ใกล้สิแล้ว เข้ามาทุกขณะแล้ว เนี่ยครับ มีแต่แม่ไข่ครับนี่ ปลาเข็งนี่ครับ หรือปลาหมอครับ นี่ใกล้สิหมดแล้วพี่น้อง ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว ปลาดุกเกือบจะบ่มีเลย เพราะว่าบ่อนี่บ่ได้ปล่อยปลาดุกครับ ปล่อยแต่ปลาค่อ จริงๆแล้วก็บ่อนี่ โอ้ย จับเอา จับเอาเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันหม่องลงในดินมันแก่นไหมครับ ดินแน่น นี่ปลาไหน ปลาดุก ไป มันจะจับหลายเที่ยเนาะ ตัวเดียวนี่เนาะ
ครับ
จังใดก็ฝากติดตามนำแน่เด้อพี่น้อง ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ตอนนี้กำลังจับปลาอยู่ครับ ช่องพลายหนุ่มเสก ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจเราเยอะๆ นะครับ เนี่ยครับ เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แต่ว่าปีนี้บ่เพียงพอกับน้ำ น้ำบ่เพียงพอครับ น้ำแห้งฝนบ่ตกครับ จังใดก็ฝากติดตามนำแน่เด้อครับเด้อ ขอให้ FC นะครับ ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามเรานะครับ จงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ทุกประการครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ